ผมกันกันตถาวรครับพรรคนี้เลี้ยงแต่ลูกครับ
มินพีชยาค่ะ พรรคนี้น่าสวยจัง
จุดเด่นของพรรคคุณนี่คืออะไร
ผมว่าในการดีเบตครั้งนี้อาจจะมีเวลาไม่พอนะครับเพราะว่ามีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยถ้าให้พูดข้อด้อยนี่ ไม่ต้องมี airtime หรอกครับแต่ถ้าข้อดีอาจจะต้องสองสามวันนะครับ
ข้อดีเหรอคะ ข้อดีนี่
เห็นไหมไม่มีเลย
พูด <laughs> ข้อดีพูดได้ทั้งวันค่ะ
ไม่มีเลย
คุณมีนลองวิเคราะห์ข้อดีของคุณกัน
มันอาจจะเยอะคุณอาจจะเลือกพูดไม่ถูกครับ
คิดไม่ออกอะ
ขายได้ง่ายขึ้นนะครับ
สินค้าดีราคาดี marketing ดี
คุณก็ต้องเป็นมืออาชีพครับเลือกสินค้าที่มีคุณภาพถ้าให้ผมนึกก็บริษัทเดคอนกรุ๊ปครับ
เรื่องค่าไฟที่แพงเนี่ย
มากเออบ้านผมขนาดติดโซลาร์เซลล์แล้วนะฮะเกือบสองหมื่นนะครับปกติของคุณนี่เท่าไหร่นะพันห้าหรือพันแปดนะ
สามพัน
อันนี้มันใช้ไฟได้กี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงสิบห้า
ชั่วโมงสิบห้า สามพัน โอ้ครับ
อันนี้ติดโซลาร์เซลล์ไหมคะ
ตี
อ๋อ <laughs> นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ
นโยบายพรรคคุณไม่มีเหรอครับ
เขายังไม่ถามเลยค่ะ
ลดค่าไฟไงให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับคุณมีน
ลดค่าไฟ ให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ใช้ไฟบ้านพี่กันได้ไหม
คือเนื่องจากว่านโยบายของพรรคเขาอาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ถ้าค่าไฟมันแพงมากเนื่องจากอากาศมันร้อนนะครับก็มาที่ The Icon House สิครับเปิดแอร์ทั้งวัน
อันน่ะขายเก่ง สำหรับมินนะคะ มินคิดว่าต้องมีค่ะ ถ้าเขามี option ที่สองเผื่อไว้อะนอกเวลางานที่เขาต้องทำอยู่แล้วอะมันก็จะเป็นรายได้เสริม ถ้าวันหนึ่งรายได้เสริมมากกว่ารายได้หลัก เขาก็จะสามารถเลือกได้ว่าเขาจะเอาอะไร
Copy Paste ครับแล้วก็ทำให้ดีกว่า
ลอกเลยเหรอ
บวกทำให้ดีกว่าไงคุณไม่ได้ฟังเหรอครับ ทักษะการฟังไม่มีเลย เชิญครับคำถามต่อไปครับ
คอกี้ค่ะ
ใช่ปะ กูถามมึงอะใช่ปะ
ใช่
เขาพูดว่าคอกี้ใช่ปะหมาใช่ปะ
มินว่ามันผู้ดีอังกฤษดีอะแล้วก็แบบน่ารักอะ
ผมเรียกชิบะครับเพราะว่า หน้าเหมือนผม อะไรนะฮะ ใช่ฮะชอบเลี้ยงชิบะครับหน้ามันคล้ายๆกัน
น่ารัก
ครับ
อืม
โอ้อันนี้ต้องทำใจเลยฮะเนื่องจากว่า เราเที่ยวกันเป็นงานหลักเลยเพราะว่าเราทำที่ไหนก็ได้ที่มีโทรศัพท์แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ครับผม
เดคอนเที่ยวบ่อยคิดเห็นยังไง ดีค่ะ
นึกอยู่นะนึกคำตอบอยู่นะ ทวนคำถามแปลว่านึกคำตอบนะ
อย่าขัดจังหวะเวลาคนพูดสิคะพื้นที่การฟังไม่มีเลยอะ
ปกติ ขอโทษครับ
สองสอ
สองสอ คือ
สม่ำเสมอและสร้างสรรค์
ถ้าคุณจะต้องทำอาชีพอะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมั่นคงและยั่งยืน และมันอยู่ในเทรนด์โลกจริงๆ สุดท้ายคุณต้องเป็นมืออาชีพครับ และออนไลน์จะเป็นหนึ่งในทุกๆอาชีพที่คุณทำเสมอ เพราะฉะนั้นครับผมพูดแค่นี้แล้วก็ตัดสินใจเลือกกันเอง ว่าตอนนี้คุณจะไปในทิศทางไหน และคุณจะเติบโตไปในโลกอนาคตได้อย่างไร ชอบแบรนด์อะไรครับ แบรนด์ที่คุณชอบที่สุด
The Icon Group
สิ่งที่ผมชอบเป็นแบรนด์เสื้อผ้า ชื่อ Calvin Klein
ค่ะ
คุณขำอะไรฮะเนี่ย
อ่ะ
คุณขำอะไร
ชอบชอบแบรนด์นี้เหรอ
ชอบ Calvin Klein
Calvin Klein
เดี๋ยว
นี่โปรโมทให้เขาเหรอคะ
ชอบ Calvin
นี่คุณ tie-in เหรอ
Klein ทำไมก็ผมชอบ ผมผิดอะไรอ่ะ ผมผิดอะไรฮะ เขามาแย้งผมทำไมอ่ะ เขาเป็นฝ่ายค้านเหรอ
อ๋อโอเคโอเค